ต้องใช้เรือ
ทางเข้าโรงเรียนนะคะนี่ก็จะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
สำนักงาน
ต้องใช้เรือ
กกอกนะคะ
นี่นะคะน้ำท่วมค่ะ
นี่นะคะน้ำนะคะน้ำนะคะ ต้อง
ทางนู้นก็ท่วมหมดค่ะ
ก็กลับ
ต้องวน
ต้องได้วนรถกลับ
รถกลับนะคะ
น้ำฝั่งนี้ก็ขึ้น
เพราะว่าน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
น้ำท่วม
นี่นะคะ
รถจะวิ่ง
ฝั่งนี้
จึง
ผ่านไม่ได้นะคะ
รถพ่วงก็กำลังมาค่ะนู่นนู่นน้ำท่วมกันนะคะ
โอ้โห
ลุงก็กำลังตีรถกลับนะคะ
กลับรถไปหาหาทางไปใหม่นะคะเดี๋ยวเรา
น้ำนะคะ
กลับรถหาทางไปใหม่คงจะได้ลงเรือนะคะ
หาทางไปกันใหม่
น้ำท่วมถนนเลยนะคะนี่
ดูค่ะน้ำนะคะ ท่วมเอ่อหมดเลยค่ะ
แล้วถนนหนทางนะคะ
อืม
ก็ย่าหนิง
บ้านเรือนนะคะ
จ้า
ไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาที่ไปใหม่นะคะ
จ้าน้ำท่วมต้องเลยเอารถกลับแล้ว
กลับไปตั้งหลักก่อนเนาะ
กลับไปตั้งหาทางใหม่
หาทางก่อนนะคะ
จ้าหาทางใหม่ถึงแล้วน้ำก็ท่วมไปไม่ได้แล้ว
กลับ ใช่ค่ะเดี๋ยวกำลังไปหาหาทางที่น้ำไม่ท่วมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใหม่กันนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรถนี้นะคะ
อยู่ในรถอยู่นะคะ
นี่ค่ะ
โอ้
น้องปอนแล้วก็เอนแล้วก็เอนเดอร์นะคะ
ต้องวนรถ กลับมาใหม่นะคะ
แล้วก็จะมีเอ่อป้าดาแล้วก็ย่าหนิงนะคะแล้วก็แม่ผู้ใหญ่แล้วก็
หาทางค่ะ
มีเอ่อ
ไหน
ยายลองนะคะแม่พี่กกอก
อ้าว
นี่ไงรีอานี่
มาริอา
นี่ไงรี
อ๋อ
อ๋อลี
อาอยู่นี่
รีอามารออยู่แล้ว
อาจอด รออยู่
โอเคค่ะ
นะคะ
อ๋อตรงนี้ค่ะเราเราผ่านเนาะเราเราหมายความว่าเรา
เจอรีอาแล้วนะ
อ๋อเราจะต้องมาจอดรถตรงนี้เนาะ
เราเลยเนาะเมื่อกี้นี่ค่ะ
เราผ่านไป
อ่าตอนนี้
อ้าวนี่นะคะ
เจอแล้วนะคะ
อุ้ยถึงแล้วโอ้ย
ถึงแล้วนะคะทุกคน
อืม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วค่ะนะคะ
ถึงแล้วถึงแล้วจะไปยังไงทีนี้ อ้าวกลับไปกลับมาอยู่นี่
ถึงแล้วเราก็ลงแล้วคราวนี้
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วก็ต้องลงเตรียมตัวนะคะ
อ้าว แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ถึงแล้วค่ะสถานที่นัดหมายนะคะ
ถึงแล้วนะคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
แอนนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ถึงสถานที่นัดหมายกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเตรียมหารองเท้าหาอะไรก่อนค่ะจะได้ลงไปนะคะ
เราไม่ต้องเอาลงไปก็ได้อันนี้
อำเภอชนบทถึงแล้วนะคะอำเภอชนบทนะคะ คุณทะ
อำเภอชนบทนะคะ
คุณชนาพรนะคะสาธุเจ้าหญิงขอให้เดินทางปลอดภัย
ถึงแล้ว
คนนะจ๊ะถึงแล้วค่ะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเตรียมตัวจะลงกันแล้วค่ะลงรถนะคะเดี๋ยวให้ลุงเปิดประตูให้ก่อนนะคะ
ถึงแล้ว อ่า
เตรียมเตรียมตัวจะลงรถแล้วนะคะเปิดประตูแล้วนะคะ
วันนี้ใส่รองเท้าแตะนะคะเพื่อจะสะดวกเนาะ
เพื่อที่จะลุยน้ำเนาะ
บางทีเจอน้ำเจออะไรก็รองเท้าแตะเอาสะดวก
จ้ะ เพื่อที่จะลุยน้ำลุยโคลนได้เต็มที่นะคะ
จ้ะ อ้าวลงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบมามันจะลำบากนะคะ
นะคะโอ้ย เดี๋ยวให้คนข้างหน้าลงก่อนยายเราอยู่ข้างหลัง
ค่อยๆลงเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเอาเชือกแก้เชือกก่อนพ่อ
มาค่ะย่านิ้ง
ไป
โอ้
ไปตามกันลงไปนะคะ
เกือบบ่พอ
ไหนรองเท้าค่อยเข้าไปทางไหนแล้วของข่อย <laughs> จากข้างในข้างใน
เอาของเจ้าของข่อยเด้อซะเฮ้ย แล้วใช้ทำมาให้ก่อนโอ้ยพี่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 
ไหนไหนข่อยก็หาบ่เห็นอยู่นี่
เจ้าไปพี่
ไหนเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปค่ะลงรถนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ลืมอะไรเนาะ หมวกย่าหนิงล่ะ
ไม่ได้เอามา
เอาไหมนี่หมวกใครนี่
ต้องหาหมวกนะคะว่าไม่หมวกว่าได้เด้ค่ะแดด
ใครมาให้หน่อย
นั่นแหละไม่รู้หมวกใครเอ้า หมวกใคร หมวกป้าแตนบ่เอ้า
ป้าแตน
หมวกป้าแตน
ไม่แต่มันนู่นก็คงก็ตายแหละ
จ้า
แต่โล่งๆพอบังได้
นี่นะคะก็ลงแล้วนะคะ นี่ลืมหมวก ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ
เต๋นะคะ
ไปไปป้าลองป้าก็อยากไปเหมือนกัน
มาเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี